หายใจลึก
ไม่เจ็บ
เออ
ๆไม่เจ็บ
สบายมาก
สบายมาก
ทำต่อเลยครับ
อืม
ครับเจ็บ
เออเอา
อ้าวเริ่ม ชั้นล่างนั่นแหละ
มาทักทาย ยามเย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูเซบี้ทำแผล
เจบี้จะไม่ร้อง
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะร้องไห้หรือเปล่านะครับ เมื่อวานนะครับ ให้พี่หมอเอา
โดนรีดหนอง
เอาเอา
น้องมันชื่ออะไรนะ
หนองเอา
เชนหรืออะไรนะ
เอาหนองออกเนาะ
เอาน้อง
เออ
อ่าวันนี้เอาน้องออก
หนามออกยังมีหนามไหมพี่
อาโจ๊น้องมันชื่ออะไรนะ
ไอ้นั่น
มันโดนเสี้ยนตำหนามตำนะครับ
ไอตัวเล็กอะเออ
แล้วก็บวมมาแล้วเริ่มมีอาการเจ็บนะครับ
อะไรอะ
น้องก็เลยมาหาพี่หมอนะครับ
เบบี้
ให้ทำแผล ให้นะครับ
What is your name?
<laughs> กำนันบี้
เอาถุงมือเอาถุงมือ
กำนันบี้นะครับ นี่ครับ มาด้านหน้านะครับ อยู่กันหลายคน เดี๋ยวมาดูอาการน้องว่าเป็นยังไงบ้าง นี่รอถุงมือใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่หมอถุงมือ
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
โอเคครับจะกลับกล้องให้ดูก่อนนะครับ
ลุ้นใหญ่เลย ลุ้น
โดน
เอ้ยเจ็บ
ทำแผล
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เจ็บบี้
นี่
นี่นึกถึงไอ้มูกหน้าบ้านจ่าสกลนะ
มาให้กำลังใจให้เซบี้
ใครนะ
แมวอะ
อ๋อ
แมวไอ้ที่
โอ้เอ้ยนั่นมันมันเป็นน้ำมูกเยอะ
นี่ หมอกำลังเตรียม
ป่วย
อุปกรณ์ให้อยู่
ดูดิมีหนึ่งแผล
อืม
หายกากแน
โอ้เมนเลอะขนาด
่
นี่แผล
นั้นแล้วหมอ
มันเป็นเงี้ยครับ มันวิ่งทั้งวันอยู่ที่นี่
เซบี้กู
โอ้แห้งแล้วนี่
นี่แผลนี้ที่
ดีขึ้นแล้ว
นันบี้
นึงนี่ไงอันนี้แห้งแล้ว
ดีขึ้น แห้งแล้ว
ตาบวมเนาะยังบวม
แต่แต่ไอที่เป็นหนองนี่ไงเห็นไหมนี่ไง
โอ้ ยนี่เป็นหนองเลยนะ
อ่ายังไม่ทันกระดิกแล้วเอ้ย
มีอะไรคาอยู่ไหมพี่
อันนั้นเป็นหนอง
เนี่ยกลัวว่าจะเป็นนะ
มีพวกหนามพวกอะไรคาอยู่เปล่ามันเลยเป็นหนองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเนี่ยมันเป็นหนองเนี่ยไงหนองไหลนะ
โอ
เออ
เห็นไหม้
หนองไหล
นี่ไง
อืม
นี่ไง
อ๋อ
หนองยังมีอยู่อ่ะ
นี่นี่ไง
เหมือนมีอะไรคาเปล่าพี่
ถ่ายไว้นะ
โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันก็เลยเป็นหนอง
อืม
บวมติม
อืม
บวม
พี่มชื่ออะไรนะ
เท้ามันบวม
เอ็มโมเอ็มโม นะเอ็มโม
เอโม
ไอ้โม่
พี่ชายน้องสาวน้องสาวอยู่ท้องเลยเนี่ย
แป๊บนึง
อันนั้นแห้งแล้วนะหมอเนาะ
ครับนี่
เหลือไอ้ตรงนั้นหนอง
นี่นี่เจ็ดนี่สิบเอ็ด
เซบี้
เฮ้ย
สู้สู้
นี่ไม่ได้
เซบี้
เออ
เซบี้กินโค้กไปก่อนไหมมันจะได้ไม่ร้องไม่ต้องไปมองอะดูดูมันจ้อง
เซบี้
กลัวมันกลัว
เซบี้กลัวอย่างเดียวเซบี้ไม่เอา
เมื่อวานบีบเมื่อวานนี้พี่หมอบีบให้ร้องเลย
หลอกแจ็คเลย
ร้องงั้นเลย
เซบี้ไม่ไม่กลัวหรอกเซบี้เก่ง
ก็ละ
เออกลัว
เฮ้
เซบี้
ล็อก
ยกลัวแล้ว
เซบี้เก่ง
เก่งอยู่แล้วเนาะ
เซบี้เก่งอยู่แล้วเนาะ
เอากินเป๊ปซี่ไปก่อนไปไม่ต้องไปดูกินเป๊ปซี่
อ้าวกินน้ำโค้กให้ใจชื้นๆก่อน
อันนี้นี่กินน้ำโค้กใจชื้นเนี่ยเอาเปิดเปิดเปิดกินเลยเปิดกินเลยเปิดเปิดไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดู
เออ โอเพนดิ ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่กินแล้ว
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยวแป๊บแป๊บ
อ่านิ่ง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 ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อันนี้ยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์อันนี้แค่ฆ่าเชื้ออยู่
ออกเลยเนี่ย
ยังอันนี้แค่ฆ่าเชื้ออยู่
ใช่มันเสพ ตีน
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวของจริงแล้วเซบี้แป๊บหนึ่งอ่าของจริงเซบี้ไม่เจ็บ
โดยเจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
สบายมาก
เอาเอา
สบายมาก
เยี่ยม
เอากินโค้กก่อนกินโค้กกินโค้กกินโค้ก
เอาเยี่ยม โอเพน เปิด
ไม่ไม่
นี่ไงสามแผลนี่
โอ้โหมันหนอง
เนี่ย
มันโดนอะไรมา
เนี่ยสามแผลนี่
โอ้
เซบี้ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเซบี้
ไม่เจ็บ
เซบี้อดทนครับ
เนี่ยเห็นไหมหัวหัว
มันมีอะไรคาเปล่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไป
เหมือนมีอะไรคาเหมือนหนามอ่ะ
อืมอืม
เหมือนหนาม
เออใช่พี่
ไม่เจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเหมือนโดนลวดหนามหรือเปล่าวะลวดหนามที่ตรงเนี้ยวันนั้นอ่ะมันโดนลวดหนาม
อืม
ที่ที่เท้ามาวันแรกนะเขาบอกว่ามันล้มล้มเตะลวดหนามอ่าใช่
นี่ข้างหลังมันก็เป็นไม่ใช่เหรอ
อ่าอันนี้นี่แผลเก่าครับพี่
เซบี้กินโค้กเซบี้ดิ้งดิ้ง
อืม
ใครอ่ะ
พ่อเป็นทหาร
เซบี้
นี่นะนี่นะ
เออ
เนี่ยเป็นหัวเนี่ย
โอ้ยหัว
เว้ย
เออ
หัวมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเหมือนหัวอะไรป่ะ
สู้สู้
เซบี้อย่าเตะปลายคางหมอนะครับ
ไม่เจ็บ
เออ
สู้ๆนี่ไงนี่เดียวนี่เดียวเอาได้โอ้นี่นี่นี่ตรงนี้นี่
มีอะไรคา
อะไรนะ
นี่นี่นี่
เออไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวออกแล้ว
มันเหมือนเป็น
ใช่มันเป็นหัวอยู่แต่ครั้นี้
โอ้ย
เดี๋ยวเมื่อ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 วานนะหนองออกตรงนี้ด้วยอันนี้เดียว หัวเราะหัวเราะให้เรียบร้อยก่อนหัวเราะก่อนอ่ะหัวเราะให้จบก่อน
ได้เจอ
หัวเราะทีหลังดังกว่า
กำลังใจล้นหลาม
เราได้แล้ว
เก่งเว้ยโอเคโอเคเอาพักประจำชั่วโมง
เออเอาทำต่อ ได้ไม่ร้อง
พักประจำชั่วโมงเดี๋ยวก่อนอ่าทำใจทำใจหายใจลึก
หายใจเจ็บลึก
ๆหายใจลึก
หายใจลึก
เออ
ๆไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
สบายมาก
สบายมาก
ทำต่อเลยครับ
เออเอาทำต่อ
อ้าวยังไม่ทันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
นิดนึง
ไม่เจ็บ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่เจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากเอาตรงนี้ออกให้
คาข้างในเนาะ
ไม่เจ็บเซบี้ไม่เจ็บ
ชิดู
มันนิดเดียวเท่านั้น
ชิดูเกล
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงลูกมันไม่มียาชาเออหัวเราะหัวเราะถูกต้องอันนี้ก็ใช่นะ
แล้วก็สุด
นี่ก็หนอง นี่
อืม
ไม่ใช่
เอาผม
Jib ball, my friend.
เซบี้ไม่เจ็บ
อืม เดี๋ยวก็หายแล้ว
หายละหายละ
โอ้โห
เป็นหนองแล้วพี่
เป็นหนอง
กินเยอะไหม
บวม
เยอะ
เยอะ
เมื่อกี้หนองไหลดันนี่ไง
บีบออกแล้วหนองอยู่ไหนบ้างน่ะ
มันมันอักเสบด้านในนะ
แผลลึกอยู่นะ
มันจะติดเชื้ออะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้อันนี้เนาะ
อยากได้โปรเซสมันเล็กๆจัง
ว้าย
เออไม่
อ่าไม่เจ็บอ่า
เออไม่เจ็บเออ
ไม่เจ็บยกนิ้วยกนิ้วเอาไม่เจ็บ
ไหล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  เออเออเออ
ไม่เจ็บเดี๋ยวก่อนเอานิดเดียวนิดเดียวนี่ไง
บีบต้องบีบ
เดี๋ยวต้องบีบออก
ต้องหนองด้านในอ่ะ
หนองข้างใน
ตึงมั้ย
เออ บอกแล้วกันพี่
กันใจให้มันนั้นเลยครับ งั้นไม่ออกอ่ะ
มันต้องใส่ต้องได้ยัดผ้าแล้วมั้ง
เฮ้ยยังไง
อืม
เอางี้เดี๋ยว มันถ้าจะกันหนองต้องใช้วิธียัดผ้าว่ะ
ไม่พาออกเดี๋ยวดึงออกนะพี่
อ่ายัดเดี๋ยว
มันผูกดึงออกเลยครับ
อ่าแล้วพุ่งดึงออกถ้าไม่ยัดผ้าไม่ได้
ไม่งั้นมันไม่ออกนะพี่มันใน
ใช่
บีบไม่ออก อ่าอันนั้นก็ใช่รู
เออ
อันนี้เดี๋ยวอย่าจับอย่าจับโอ้ยโดนโดน
เออ
ไอ้หัวเราะหัวเราะ
เออไม่เจ็บไม่เจ็บเออเจ็บไม่เจ็บ
หัวเราะอย่าจับ เซบี้ดูดิเซบี้
เรียบร้อย
เออเออจะไป
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่รอ
เออเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่านี่เดียว
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยว
เออเออเออเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวก็
อ่า
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
หายแล้ว
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
เออ
ต้องการต้องไป
เดี๋ยวก่อน
นิดเดียวนิดเดียว
อ้าวหัวเราะอีก เมื่อกี้ยังหัวเราะอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ชอบใจ
เออ เจาะด้วย
อันนี้มันเป็น เนี่ยเมื่อกี้หนองดันอยากดันตรงนี้จังหวะ
น้ำขาวเลยนะพี่เนี่ย
อ่าใช่มันเป็นหัวของมันหน่อยนึง
นี่เป็นหัวนั่นในมัน
คือมันอักเสบมาไอ้ตรงนี้
สงสาร มันต้องหายอ่ะ
อย่างนี้เดี๋ยวยัดอ่าโอเคโอเค
ถ้าไม่ออกมันไม่หาย
แต่มันจะติดเชื้อ
ใช่
เนี่ยไอ้ตรงนี้แห้งเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยที่จะทำดีๆเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็แห้งเนี่ยเห็นไหม
หายไม่หายยากด้วย
เนี่ยแต่ตรงนี้ทีเดียวมันใกล้เส้นเลือดไง
เออ มันเลยบวมมันเนาะตรงข้อเท้าด้วย
มันก็จะหายาก อ่าใช่ จะหายาก
แผลหลังแผลเก่าหายหมดแล้วแห้งหมดแล้ว
เนี่ยแบบนี้ใช้ได้
แต่นี้เป็นหนองมันเลยไม่เลยไม่เลยไม่ยุบสักที
เดินตลอดด้วย
พี่บี้
สู้ สองนิ้วดิ
เมื่อกี้นี่ล้อเล่น
มานี่
เจ็บ
ตัว
ทีนี้
ล้อเล่น
สองนิ้วสองนิ้วสู้
ไม่ได้ร้องไห้
มันห้ามไม่
ไม่ได้ร้องไห้
เออทีนี้ ทีนี้สู้เออเยี่ยม
อ่า
สู้ได้อยู่สู้อยู่ไม่เจ็บแล้วไม่ร้องแล้ว
เซบี้ หัวเราะ ไม่ร้องไห้
มาละให้
สบายมาก
เออ
สบายมาก
เออ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ทำต่อ
ตามต่อ
เจวี่คนเก่ง เจวี่เก่งอยู่แล้ว
ก่อนเห็นนะ เดี๋ยวก่อนเว้ย เออจะเอาลายไหนก่อนอยากยัดตรงนี้ว่ะเห็นนะ เจบี้เดี๋ยว
อืม
เซบี้
ไม่เดี๋ยวจะไปเตะบอลแล้ว
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะเซบี้นะอย่าเพิ่งจับนะรอแป๊บ
Egypt. Paul.
บอล
Yes.
ใจเย็นใจเย็นค่อยไปเล่น
ใจเย็นเซบี้แป๊บนึงแป๊บนึงรอแป๊บ
Wait a minute ไม่ออก
แต่แต่เดี๋ยวพี่ยัดเอา
ยัด ยัดผ้า
เจ็บไหมเจ็บพี่
โอ้
ไม่เจ็บ
เจ็บเจ็บ หายกากมาทีนึงแล้วเนาะ
อืมไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
Egypt.
อ่า
ไม่เจ็บ
กายหัวใจ
หัวใจ
ไกลหัวใจ
หัวใจ
เออเก่งอยู่แล้ว
ไก่มั่วเดี๋ยวก่อนนะเซบี้รอแป๊บ
<laughs>
จิ๊บจ้อย
Is there. Is there.
เดี๋ยวปิดตามที่มันสะอาดก่อน เซบี้เดี๋ยวแป๊บ
Friend is there. Is jump up.
ผ่าไว้
รอตรงนี้ก่อน
เริ่มดำละเสื้อใหม่เริ่มดำละ เริ่มมุนละ
แป๊บนึง เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนเอาที่มันสะอาดก่อนแล้วกันเซบี้
Egypt mosquito. There.
อืม
Mosquito
Mosquito.
เออ
แหม
เออ
ยากันยุง
วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Wing wing.
อืมโน่
Mosquito wing wing.
มันกิเตอร์วิ่งวิ่ง
Mosquito วิ่งวิ่ง
มอชิโต้
อ่า
Mosquito wing wing.
อ่าวิ่งวิ่งอ่านี่แหละ
วิ่งวิ่งอะไร พากันยุง
อ่า
โลชั่น
มอสกิโต้เมื่อกี้มอสกิโต้น้ำตาไหลพรากเลยว่ะ
กากเลย
ไม่ร้องไม่ร้อง
เห็นไหมเห็นไหมมันยังมีน้ำอยู่นี่
Wing wing.
เห็นไหม
ลองบีบพี่ออกไหม
แต่แต่แต่มันจะเจ็บตรงนี้ไหมเนี่ยไหมเจ็บตรงนี้
My my friend work
ไหม
มันบวมมันหลังเท้านะ
เจ็บ หลังเท้าบวม
maintenance
อืม
เพราะว่า
No, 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 no.
ตึงไหมพี่หลังเท้า
come back
ตึงหน้องยังมีอยู่นะ
มัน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 จะเจ็บตรงข้อตรงนี้ไหม
อืม
เนี่ยแต่แต่แต่อันนี้ดีขึ้นมาแล้วที่ว่าที่ว่าหัวมาแล้ว
เอาเลย วาง
อันนี้แหละ
สลิป
ตอนที่จะเจ็บก็คือตรง
สลิป
No.
นี้แหละ
ยัดแล้วมัน
Uh,
สลิปปี้สลิปปี้
One, two, I'm three.
เอาพันไว้ก่อน
ยัดเลยดิ เจ็บแน่นะ
My friend is there. My friend
แต่เราตอนที่
ยัด
นี่ไงนี่นึงนี่นึง
ดึง
is there. You give my friend.
โอ๊ย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยว
ดูนู่น
นิดเดียวนิดเดียว
มึงดูเหยี่ยวนู่นดูเหยี่ยวนู่นเดี๋ยว
สู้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 
Susu, susu,
มาดูนี่
เออสู้สู้
susu, susu, susu.
อึบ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 
Oop, oop, oop.
อึบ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 
เป็นน้ำตา
อึ๊บ เออ
อืมอืมให้มันดิ้น
หายหายหาย ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียวนิดเดียวเออเออจับไว้จับไว้เอาจับไว้
กินโค้กไปเออ
Masa
อืม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เออนิดเดียวนิดเดียว จับเด็กไว้แล้วนู่นนะ เก่งตาม
เดี๋ยว ดิ้น
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอเค
<laughs>
อันนี้ยังไม่ได้ยัดนะแค่เอาอัดไว้แค่ตรงปากแผลเองนะยัดเข้าไม่ใช่ได้นะ
ให้มันซับใช่ไหมพี่
อ่าให้แค่มันไอเอาโพดินไปอุดให้มันซึมเข้าไปในแผล
เจ็บแผล
แล้วพรุ่งนี้ค่อย
Oh,
นั้นอีกทีใช่ไหมพี่
kada di coba ke. Aina.
นี่
เอาหายแน่นอน
นี่สีของเก้าอี้เป็นเครื่องหมาย
ไม่เจ็บ อ่า
Ah.
อืมเดี๋ยวดูตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็เป็นนี่เห็นไหม
Ah.
เห็นไหม
Berarti apa bau ke?
บวมเหมือนกันนะ
ต้องใช้
Ngah. Ngah.
เจ็บไหมพี่
Ngah.
ไม่เจ็บ
Macet.
<laughs> ไม่เจ็บแต่ร้องไห้
Macet telang.
Chip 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 chip. Ah, no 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 no.
Bolon.
Dah, my friend. Dah.
อืม วันตอมมันอ่ะ
Em, ودي للدكتور.
Ah, one side. Mm. Mm. My friend. Egypt. Moyo.
Ay,
Ah.
ita bin.
วันนั้นก็ใส่รองเท้าอยู่เลยนะไอ้โม่
อืมมันมีรองเท้ามันไม่ใส่
อันนี้อันนี้อันนี้นี่เป็นพี่มันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
Namanya peti
สองสองคนนี้พี่
บราเดอร์มัน
baru.
อ๋อพี่เลยเหรอ
Oh, pi ya.
นี่นางอายุสิบเอ็ดวันนี้เจ็ด
Cuma tada
Who is the best? Uh... Huh?
Tak de kelu raka sulu.
No, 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 no.
Tak de kelu raka sulu.
<laughs> เออ น้ำมูกไหลเลย อ่า
Thailand, my friend, no.
Kalian, not kalian.
Thailand, Thailand.
Kalian,
Yes.
Thailand makai sana.
Oh, what? What? Thailand, wing, wing.
ไทยแลนด์วิ่งวิ่ง
Yeah.
อ่า วิ่งวิ่งไทยแลนด์
Yeah.
Stop.
ดูมันจะ รอ
You can ball as well.
จะไม่ค่อยโต้อย่างเดียวเลย
น้ำ จะล่อน้ำมึงแล้ว
Ball. You can ball.
Mom, bitte, bimir.
Wait a minute come back maintenance
No. No, no.
maintenance road
No.
Pambole. Lak, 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 lak. You come
Did you born?
บอล
Yeah, yes.
Yeah.
Yeah.
จะให้เอาบอลมา
อยากเล่นบอลไหม
อืม โอ้พันทั้งเท้าเลยเนาะ
เออ
เซบี้
เอาหายไวๆ
อีกสักพักก็พันทั้งตัว
เดี๋ยวก็หาย
Nina Nina tua.
อืม
สู้
Susu.
Susu.
ๆเออเยี่ยม
Susu.
Ya.
เอ๊ะ
ถ้าพันแค่นี้ มันจะหมดไหม
Ada mas susu.
เออเซบี้สู้ๆเออนั่นแหละดีเดี๋ยวก็หายแล้วโอเคมาล้างต้องมาล้างบ่อยๆจะได้หาย
Ya bi susu. Rubat.
มันเป็นแล้ว
Lijam terdarak betul.
ไอ้พันเฉพาะข้อตรงนี้
เดี๋ยวไปอย่าไปแกะออกใส่เตะบอลนะ <laughs> หันลูกบอล
Ball. Ija ija giji ball.
อ้าวเมื่อผ่านไปครับทำแผลเสร็จแล้วเตะบอลได้แล้วไม่เจ็บ
Domin.
พักก็ห่วงนะ
เฮ้ย
ของกินก็ห่วง
เออบอลก็จะเล่นเท้าก็จะเจ็บของกินก็จะเอาเอาเอาทุกอย่างเซวี่กูเออเนี่ยไม่เจ็บแล้วกี้ทำแผลจะร้องเลยทีนี้ไม่ร้องแล้ว
Nazafina wasul. This one.
เห็นว่าแผลลึกด้วย
This one.
ใช่พี่มันลึกมันเป็นหนองครับพี่
Wow.
อ่า
Cuy, dia mari satu.
เซวี่ South Sudan
South Sudan.
เออ South Sudan โอเค
Abu Tazafina wasul.
นี่
This one. Nah.
أنا ده
<laughs>